Bcom
BCom
FBA KMUTNB.
สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานระบบคลังสินค้าแบบปรับเหมาะนะครับ สมาชิกโปรเจกต์ นายพงศกร เจือจันทึก Bcom 3RA นะครับ และนาย ญาณวุฒิ เศรษฐพันธ์ Bcom 3RA อาจารย์ที่ปรึกษาโปรเจกต์นะครับ อาจารย์ปิยวัฒน์ ตรัสสรวาทิน และอาจารย์ ดร.ธนวัฒน์ จริยภูมิครับ อันนี้จะเป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นของโปรแกรมนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ระบบคลังสินค้าแบบปรับเหมาะนะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้ามาในหน้าของ AppSheet นะครับ แล้วก็เข้ารหัสของตัวเองมา พอเราเข้ามาปุ๊บ เราก็จะเจอกับหน้านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจำลองนะครับ ว่าหน้าตาของแอปเราจะเป็นยังไงนะครับ ฟังก์ชันอะไรเป็นยังไงนะครับ วิธีการใช้งานหลักๆนะครับ ให้กดเข้ามาตรงนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้คือหน้าแอปของเรานะครับ ก็จะมีหน้าของคลังสินค้านะครับ ที่ชื่อว่าหน้า item อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับประวัตินะครับ ว่าของเบิกออกตอนไหน เบิกอะไรไป เบิกไปเวลาเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ว่า โอเค มีคนเบิกไพป์ไป 10 ตัวนะครับ 10 ชิ้น อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนหน้านี้ก็เป็นบอก detail นะครับ ว่าค้อนเหลือเท่าไหร่ ประวัติการเบิกนะครับ คร่าวๆของค้อนอย่างเดียวนะครับ ของแต่ละชิ้น เรามาดูวิธีการเพิ่มสินค้าเข้าไปในคลังนะครับ ผมได้ทำการโหลดรูปมาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ add เข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกที่รูปที่เราจะใส่ เป็นครีมปากแหลมครับผม แล้วก็ใส่ไปว่าครีมปากแหลม อันนี้ก็เป็นเหมือนกับคำอธิบายนะครับว่าอย่างลวดก็จะต้องมีคำอธิบายว่าลวดหนากี่มิล มันก็จะแบ่งออกเป็นหลายประเภทนะครับ แต่อันนี้เป็นครีมปากแหลมครับผม แล้วก็กดเซฟเข้าไป พอเราเซฟเข้ามาปุ๊บ เราก็เข้ามาที่ครีมของเรานะครับ เพราะว่าในคลังของเรามันยังเป็นศูนย์อยู่นะครับ เรายังไม่ได้ใส่เข้าไปว่ามันให้มันมีในคลังเท่าไหร่ เราก็เพิ่มไปสัก10 15 อัน 16 อัน เซฟ ก็จะเข้ามาแล้วครับ ครีมปากแหลมมี 16 อัน แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเข้า เราก็เข้าไปที่ ชีตนะครับ นี่ครับ ครีมปากแหลม พร้อมกับรูปเข้ามาแล้ว เนี่ยครับ อย่าง spanner ก็มีคำอธิบายว่าไซส์ 16 เหล็ก C มี 2 แบบ 2 type ก็จะเป็นยาว 30 เมตร กับยาว 60 เมตรนะครับ ก็ใส่เป็น 2 อันไป นี่ครับ ครีมปากแหลมเข้ามาแล้วครับ 16 อัน ต่อไปมาดูวิธีการเบิกนะครับ วิธีการเบิก สมมุติว่าเราจะเบิกครีมปากเหล็กนะครับ ปากแหลม ครีมปากแหลม เรากดไปที่ add นะครับ แล้วก็เบิก แอดมินทำการลบนะครับ ถ้าจะทำการลบ ทำการเบิกสินค้าก็ลบออกนะครับ ลบออก 8 นะครับ มีคนจะมาเบิก 8 ชิ้น เซฟเข้าไป นี่ครับ ประวัติก็จะขึ้นว่าเวลา 6:14 น.ของวันที่ 20 เดือน 4 ปี 2021 นะครับ มีคนมาทำการเบิกครีมปากแหลมออกไป 8 ชิ้นนะครับผม แล้วก็มาดูตรงชีตของเราว่ามันมีการทำเบิกจริงๆหรือเปล่า โอเคครับ มีการทำเบิกออกมา 8 นะครับ ครับผม แล้วก็กลับมาดูที่หน้าครีมปากแหลม นี่ครับ มีเหลืออยู่ 8 อันครับ ครีมปากแหลม เราสามารถเบิกต่อได้อีกครับ สมมติมีคนมาเบิกอีก 3 ชิ้น นี่ครับ ครีมก็เหลือ 5 อัน สามารถเบิกได้ เพิ่มของได้ เนี่ยครับ ก็จะเข้ามาแล้วตามจำนวน ในชีตก็จะเข้ามาในตามจำนวนนะครับ นี่ครับ สามารถเบิกของชิ้นอื่นได้นะครับ ผมจะลองเบิกอะไรดี เบิก spanner ก็ได้ เบิก spanner มีอยู่ 10 ชิ้นนะครับ เราจะทำการเบิกคือลบนะครับ 8 ชิ้น spanner เหลือ 2 ชิ้นนะครับ เราจะเบิกอีกชิ้นหนึ่ง นี่ครับ เบิกมาอีก1ชิ้น Spanner 1เหลือ1ชิ้นครับผม กลับมาดูที่ชีตนะครับ ว่ามันเข้าระบบไหม รีนิดนึงครับ นี่ครับผม เข้ามาแล้วครับ เป็นการใช้งานคร่าวๆนะครับ แล้วก็มาดูว่าประวัติการเบิกเป็นไงบ้าง นี่ครับ มีการเบิกสแปนเนอร์ 1 ชิ้น 8 ชิ้น เบิกคีมปากเหล็ก มีการเพิ่มคีมปากเหล็ก 52 ชิ้น มาดูสินค้าคงเหลือในคลังนะครับ นี่ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างการเข้าแอปด้วยมือถือนะครับ ผ่าน QR Code ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ที่จะเข้าไปแก้ไขหรือว่าเบิกสินค้าเหล็ก C นะครับ ก็จะทำการเบิกมาจำนวน 10 อันนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการเบิกมาแล้ว 10 อัน Total Stock Available ก็จะเหลือ 23 ชิ้นนะครับ ต่อไปก็จะทำการเบิกตัวอื่นดูบ้างนะครับ ก็จะเป็นสกรูเพิ่มเข้ามา 13 ชิ้น เป็น 25 ชิ้นนะครับ Total Stock เบิกอีก 10 ชิ้น ก็จะเหลือ 15 ชิ้นนะครับ ครับผม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ